สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟิโบเก้าเก้านะครับ วันนี้มาอัปเดตกราฟนะครับของ Bitcoin แล้วก็อ่าโซนะครับว่า สองคู่เหรียญนี้นะครับจะไปต่อหรือว่าจะพอนะครับ ก็ แตกต่างกันคนละมุมนะครับอ่าก็โซก็วิ่งไม่สนลูกนะครับไม่สนลูกใครเลยนะครับสำหรับ บี ที ซี ก็วิ่งมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็อ่าเป็นตัวอ่าเป็นตัวจบรอบเนาะนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะว่ามันจะหยุดแค่นี้หรือว่ามันจะไปต่อก่อนนะครับ ก็สำหรับมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ สำหรับกราฟ Bitcoin นะถ้าเกิดมันจะลงจริงนะย่อใหญ่นะครับ มันจะต้องทิ้งท้ายแรงๆนะครับ มันต้องพุ่งแรงๆแล้วก็อาจจะทิ้งไส้ระดับ week อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมมองไว้น่าจะประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะครับ เป็นราคาที่น่าสนใจมาก ก็เป็นการ rebound เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใหญ่นะครับนะ rebound short ลงมาเลยนะครับ แล้วก็อาจจะลงมาถึง สามหมื่นสองพัน ได้ นะครับ อันนี้เป็นคาดการณ์นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดมันจะลงจริงนะครับนะมันมันไม่น่าจะมาหยุดอยู่แถวนี้นะครับ มันน่าจะแตะ สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วมันก็ดิ่งลงไปเลยนะครับ แล้วก็มันก็ไม่น่าจะกลับเข้ามาใกล้ได้นะ แต่เนี่ย ด้วยความพยายามของ บี ที ซี ในอาทิตย์นี้นะครับ แล้ว indicator ใหญ่ๆนะครับ หลายๆตัวมันก็ชี้ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ ทั้ง เอ็ม เอ ทั้งอะไรก็ตัดกันขึ้นหมด ทำให้ราคามันแข็งมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การจบรอบมันก็เป็นไปได้ยากด้วยนะครับ แล้วก็ สามหมื่นเจ็ดพัน เชื่อดิ short กันเยอะนะครับ short กันเยอะแล้วมันมันมันไม่ลงไงนะครับ ทีนี้เราต้องถอยมานะครับสำหรับ short เนี่ยผมมองว่าต้องถอยมาก่อน มาดูดูลาดราววันพรุ่งนี้นะครับ คือไป short ต่ำกว่า สามหมื่นหกพันสามร้อย ยังทันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูงกว่า สามหมื่นหกพัน อย่าเพิ่งรีบไป short นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดักต่ำกว่า สามหมื่นหกพันสามร้อย แล้วกันนะครับ เพราะผมสงสัยว่ามันอาจจะทิ้งทิ้งราคาไว้สูงถึง สี่หมื่นสามพัน นะครับ ค่อยลงต่อนะครับสำหรับราคา Bitcoin นะ นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นการย่อใหญ่นะครับ ซึ่ง กราฟวันนี้ผมก็ไล่ราคามาตั้งแต่ หลายๆฐานมาใหญ่ๆนะครับ ก็ จุดที่จะเข้าฐานแบบเป็นขาขึ้นแบบเต็มตัวเลยนะครับ ก็จะประมาณ สี่หมื่นสามพัน ถึง สูงถึงแสนสองนะครับนะก็จะเป็นฐานในอนาคตนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ในฐานใหญ่ก็คือ สองหมื่นหกพัน เอ้ย หกหมื่นสี่พัน นะครับ กับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับนะซึ่งจุดนี้เป็นการ retest กันหมดละนะครับไล่กราฟมาถ้าใครตามกราฟผมมานะครับ ผมจะไล่กราฟมาตั้งแต่นู่น แถวแถวหมื่นหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นอะไรมาจนถึงแบบเขาเรียกว่าทรงกราฟตั้งแต่มองเป็น Head and Shoulder ทุกวันนี้ก็ยังเป็น Head and Shoulder เนาะ นะครับ มันก็ใกล้จบรอบนะครับ ถือว่ามองว่ามันใกล้จบรอบแล้วกันนะ แต่ไม่ได้แปลว่าอ่า จบแล้วจะไม่ไปต่ออะไรประมาณนั้น ผมมองว่ามันมันมันย่อเพื่อขึ้นต่อนั่นแหละนะสำหรับ spot ที่วางแผนเก็บเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ แบบ ดี ซี เอ อะไรต่างๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ มันไม่ได้ลงไปถึงขั้นว่าอาจจะลงไป หมื่นห้าพัน สองหมื่น อะไรประมาณนั้น ไม่น่าจะถึงนะครับ สุดๆผมให้ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งมันเป็นจุดที่ ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับเนาะเพราะว่าต่ำกว่า สองหมื่นหกพัน เนี่ยมันไม่มาแล้วนะครับ ซึ่งเคยพูดไว้หลายหลายรอบแล้วนะครับ ก็ มีประมาณนี้แหละสำหรับ Bitcoin นะนะครับ ส่วนตัวยังลุ้นไป สี่หมื่นสามพัน นะ แต่สมาชิกทั้งห้อง V และในเพจก็ส่วนใหญ่น่าจะคัดกันแถว สามหมื่นเจ็ดพัน ละเพราะว่ามันเป็นเป้าหมายแรกจำได้เนาะนะครับ ผมพูดถึง สามหมื่นเจ็ดพัน มานานมากแล้วนะครับ วันนี้ก็มาสนองความต้องการนะครับเนาะก็ไม่อ่า ก็ไปดูโซนบ้างนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เคยทำคลิปไว้เมื่อช่วงเดือนกันยานะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ ยี่สิบจุดแปดเจ็ดสาม แถวๆนี้เลยนะครับ ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วว่าโซเนี่ยนะครับ ตอนที่มันเทขายลงมาในในในช่วงที่อ่า เอฟ ที เอ็กซ์ กำลังจะล่มสลายนะครับ คือณตอนนั้นนะครับนะคนที่ถือเหรียญตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ก็คือทิ้งโซหมด เพราะว่าโซเนี่ยมันดันไปเป็นเหรียญที่ เอฟ ที เอ็กซ์ มีมีไว้เยอะมากนะครับ แล้วก็อ่าพอมันเกิดข่าวอะไรไม่ดีเสียหายเกี่ยวกับอ่าเว็บเว็บเทรดนะครับทำให้ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มละลายไปนะครับอ่าล่มสลายแล้วกันนะ ไม่ใช่ว่าล่มละลายนะล่มสลายไปเสร็จนะครับ คนที่ถือโซก็เททิ้งหมดเลย เพราะว่ากลัวว่าอ่า เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยจะเทโซเนาะจำได้นะครับ ก็ก็ทำให้มองว่านะครับมันไม่มีดอยแถวนี้แล้วล่ะ มันน่าจะ ขายกันมาหมดนะครับ เท่ากับว่าอ่าพอมันขายมาเสร็จเนี่ย พอละ ทุกอย่างมันกลับมาสู่ ปกติแล้วนะครับทำให้ราคาเนี่ย เดี๋ยวขอวาดนิดนึงนะครับ ก็ทำให้ราคาโซนที่มันอยู่ต่ำกว่า สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็จะเป็นโซนที่มีการเข้าซื้อใหม่นะครับ นะเข้าซื้อใหม่แต่ผมคาดว่ามันมันน่าจะไม่ใช่โซน สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ตรงนั้นนะครับ น่าจะมาจาก แปดสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ จนถึง สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ นะครับ ซึ่งแถวแถวแปดสิบเก้า ดอลลาร์เนี่ยมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของโซนละนะครับวานก็เข้าเก็บเป็นจ้าละวันนะครับ ก็ จุดต่ำสุดมันก็จะเป็น เก้า ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนที่เก็บของเนี่ยโซนเนี่ยแถวนี้ถือว่าเป็นโซนเก็บของหมดเลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันผ่าน สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์เสร็จเนี่ยวิ่งวิ่งแบบ อ่าเหมือนกับไม่มีแนวต้านอะแต่แค่ไม่มีใครซื้อเพิ่มเติมมันมันสูงแล้วอย่างเงี้ยนะครับกลัวว่ามันจะจบรอบอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละนะครับแต่ผมมองว่าเดี๋ยวโซนะครับตอนนี้มันมาที่หกสิบเอ็ดนะครับ หกสิบเอ็ดดอลตามเป้าเป้าหมายของฐาน Fibo นะซึ่งฐานเนี้ยนะครับมันอยู่ตรงนี้แค่นี้เอง ยี่สิบถึงหกสิบเอ็ด นะครับก็ถึงเป้าหมายแล้วนะครับก็เป็นเป้าหมายที่เรามองไว้แต่แรกนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเกิด bitcoin มันยังไม่จบไงมันจะไปทิ้งท้ายที่ สี่หมื่นสามพัน ไอตัวนี้อาจจะไปถึง แปดสิบเอ็ด ดอลนะครับแล้วก็ย่อลงมา retest ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับหรือว่า หกสิบเอ็ด นะครับแต่ลึกๆก็น่าจะเป็น สี่สิบเอ็ด นั่นแหละนะครับเพราะว่าตรงนี้ดูแล้วมันมันน่าจะมีโซนที่เก็บของรอบสองนะครับน่าจะเททิ้งมาทั้งหมดตรงนี้ นะครับสำหรับโซนนะ นะครับอ่าเหรียญอื่นๆก็ไล่จับกันขึ้นมาเลยนะครับก็เยอะแยะมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคนะแต่สำหรับคนที่ถือโซไปต่อมันจะไปเรื่อยๆไหมนะนะครับอันนั้นก็ แล้วแต่มุมมองอีกทีนึงนะครับแต่ส่วนตัวมองว่าโซเนี่ยยังอยู่ในจุดที่ ฟิวเจอร์น่าเล่นกว่านะครับเพราะว่า ไม่ไม่ต้องไปถือเสี่ยงอะไรมาประมาณนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็น spot ก็ต้องพยายามเวลาชาวบ้านเขาลุกก็ต้องลุกตามเขานะครับนะอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะว่าขึ้นมาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะครับนะ ไม่ไม่รู้ว่าขึ้นมาเพราะอะไรด้วยนะนะครับ คืออ่ามันก็ขึ้นมาตามตามชาวบ้านเขาอะแต่ว่าหนึ่งมันผ่านโซนที่อ่าส่วนใหญ่นะครับขายกันมาหมดแล้วเลยทำให้คิดว่าโซเนี่ยมันจะวิ่งต่อแบบไม่มีแนวต้าน ต่างคนต่างคิดแบบนั้นนะครับนะแต่จุดเป้าหมาย แนวรับจริงๆนะครับส่วนใหญ่มีกันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลกันอยู่เยอะมากนะครับ นะ เจ้าเล็กเจ้าใหญ่มีกันหมด ถ้าพร้อมใจกับเทขายก็ไม่แน่ก็ลงเยอะนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นได้ หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบเอ็ด นั่นแหละนะครับก็น่าจะประมาณนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวให้มันย่อกราฟมาค่อยว่ากันเนาะสำหรับเหรียญ สองคู่นี้มีประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ